สี่สิบ สี่สิบ นี่ครับ ตอนนี้นะฮะคู่หูของเรานะฮะน้ำมันหมด กลางทาง อันนี้เสร็จแล้วก็ฝั่งเราปะวะ ไฟแดงนี้เสร็จแล้วก็ฝั่งเราปะวะ ใช่ดิ อาการเป็นไงไหนบอกหมอสิ
ขับรถน้ำมันยังไงเอ้ยขับรถยังไงน้ำมันหมดเนี่ยฮะ
คำนั้นผมต้องพูด
เหี้ย
นี่ฮะตาจ๊อบสมถะนะครับน้ำมันหมดชั่วค่ะ ผมก็ว่าโบกอะไรวะโบกอะไรวะน้ำมันหมดเฉย
นั่นแหละ
ฮะ
ปกติอาทิตย์แล้วใช่ไหมมันใช้เป็นมันใช้ไปสาม
มือเลย
เดี๋ยวแวะไปเติมนี่เลย
เออรู้เลยมันใช้ไปสามแล้วบอกว่าไม่เติมหรอกไม่เติมหรอกรถเติม
ใช่เหรอ เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดเอาผ้าอะไรบอก
เดี๋ยวแอลกอฮอล์ฉีด ด่างด่าง คุณครับคุณขี่รถยังไงครับน้ำมันหมดอะครับ
ขี่อย่างกูเนี่ยแหละ ไม่ต้องถามมากอย่างเงี้ย
นี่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 ตรงนี้
มีน้ำปะ
ไม่มีมีแต่แอลกอฮอล์ได้ปะล่ะ
ได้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 แอลกอฮอล์ได้
แอลกอฮอล์อยู่ไหน
โอเคพอ
เอ๊ะเข้าใจยังที่ฉีดตาพี่เมื่อกี้ อันเนี้ยสี่สิบไปถึงอยู่ใช่ไหม จากเนี้ยไปถึงปั๊มนี้อยู่ใช่ไหมใกล้ๆเนี่ย เติมนี่เลยไม่ต้องไปเติมบ้านหมอเติมนี่แหละ
เออเดี๋ยวไปเติมนี่
เนาะ อย่างฮะ
Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die.